สวัสดีค่ะ Bee คนโก้ Lifestyle มาแล้วจ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะจ้าที่เข้ามาชมคลิปยังให้กำลังใจ Bee คนโก้ Lifestyle ตลอดมานะจ้าต้องขอโทษขออภัยนะจ้าที่ตอบคอมเมนต์จ้าช่วงนี้บ่ได้มาเฮ็ด คลิปลง YouTube ปานใดเนาะจ้าขายของค่ะขายแซนด์วิชจ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณจากใจจริงจ้า เฮามื้อนี้นะคะจะพามากิน ชูชิแม่นบ่ นี่ใส่แน่นๆอันละ10 บาทเด้อจ้ะ นี่มีไข่กุ้ง มีปูอัด มี เบคอน มีสาหร่ายมี ปลาแซลมอนเนาะจ้ะ กินกับซอสวาซาบิ ซอสวาชาบิแล้วก็มีสลัดนะจ๊ะ มาเด้อค่ะเด้อนี่ วาชาขึ้นสมองเลยขึ้นสมองคักๆมานี่ค่ะ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อกินน้ำกันเด้อค่ะมาจิ้ม โอ้ บ่กล้าจิ้มหลายจะยาน มันขึ้นสมอง มัมเลยจ้ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ น้ำตาแตกแล้ว ก็ยังจิ้มหน่อยเดียว น้ำตาแตก น้ำตาแตกแล้วค่ะ โอ้ย กินหมักพริกเบิดกำหนึ่งยังบ่เผ็ดยันซี่ขึ้นสมองเลย เจ้าขึ้นมาเฮ็ดบาปกว่าจังซั่น บ่กล้าจำเลยบัดนี้นี่จ้ะโอ้ยน้ำตาแตกเลย โอ้ย โอ้ย บ่กล้าจำเลยเสกก่อน <laughs> ย้านวาซาบิมันติดมาหลาย <laughs> อืม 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 นั่นๆนะจ๊ะจันจ่าก็สัก อืม กินผักเยอะๆจ้ะน้ำชาเขียว จี้ขึ้นสมองเลย เออจ้ะจ้ะ ก็อยากกินเนาะจ้ะเดินๆกินเถอะ บ่กล้าจิ้มหลายเลย Bee คนโก้ย้ายห้องใหม่เด้อจ้ะ อันนี้ห้องใหม่ อยู่ชั้นล่างจ้ะ ห้องเก่าสิอยู่ชั้นสอง เอ้ย ชั้นสาม ยุงหลายจ้ะ บ่จักคิดถูกหรือคิดผิดย้ายห้อง แต่ก็ดีอยู่ อยู่ชั้นล่างมันไปมาสะดวกเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ยุงหลาย แต่ก็ซื้อมุ้งไอ้มาติดตรงประตูข้างหลังไว้ละจ้ะ วันนี้สาหร่าย ขายเฮ็ดแซนด์วิชขายกะได้มื้อละ 20 กว่าชิ้นอยู่จ้ะ จักว่าได้กำไรไว้ว่าขาดทุน เฮ็ดอย่างเดียวจ้ะ เพราะว่าบ่มีงานเฮ็ดแล้ว เราก็ต้องหารายได้มานิดๆหน่อยๆ ก็ยังไคเนาะจ้ะเนาะ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเพิ่นสิมาใส่เต็มคำเขาเลยจ้ะ โอ้ย ข้อยละบ่กล้าต้วยวาซาบิแฮง <laughs> ย้านมันติดมาหลาย <laughs> สากันนี่ อร่อยค่ะ เห็นแซลมอนแล้วคิดฮอด เอาตำส้มตำกินกับปลาแซลมอนนะจ๊ะ ชิ้นบักงานหนึ่ง10 บาท เพิ่นขายอันนั้น 11 ชิ้น 100เนาะจ้ะ แถมชิ้นหนึ่ง ก็ Bee คนโก้เอามาแค่หกชิ้น บ่กล้าต่อยน้ำได้เลยก็ อ๋อ คำเข้าใจแล้วจ้ะ โอ้ย ตุ้ยเอาหลายกว่าขึ้นสมอง จี๊ดขึ้นสมองเลย ถ้ากินเบิดแล้วเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ อีกครั้งนะจ้า ที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็สนับสนุน Bee คนโก้ Lifestyle มาอย่างดีเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็สิพยายามตอบคอมเมนต์ให้เร็วที่สุดเนาะจ้ะ ต้องเคร่ง เคร่งกับเจ้าของ ต้องบอกให้เจ้าของขยันกว่านี้หั้นนะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ดิ้งดิ้งดิ้ง ให้ Bee คนโก้ Lifestyle นำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย